สวัสดีครับสุขท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองนะครับ วันนี้ผมจะมีอะไรจะบอกก็คือตอนนี้ผมเพิ่งไปดู What If EP ที่ 9 มาที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะมา spoil กันเลย เริ่มแรกนะครับ คือจะเป็นเรื่องแบบนี้จะเป็นรวมคล้ายๆ Avenger ดีแหละ ที่จะเป็นเหมือน The Avenger ในปี 2012โอ้ยมันจะเปลี่ยนเป็นโลกคู่ขนานนะ แต่มี Black Widow ที่เหลือคนเดียวในโลกของ เอฟเอาตอนเป็นตอนที่อยู่ EP ที่ 9 ได้ตั้งกลุ่มว่าผมลืมชื่อไปแล้วเป็นตุ๊กแกผมก็ได้ จะมีทอที่เป็นแฮปปี้ไปเล่นไปเต้นกันข้างล่างโลกเลย และอีกคนนึงเป็น เขาเข้าไปสักดีสก่อนนะครับ โอเคมาตรงนี้มานะ ทุกคนจะเห็นตอนที่ได้ยึดร่างของวีซ่าไปที่เรียบร้อยแล้ว ในนี้จะมีกลุ่มกันเยอะแยะเลย ทั้งกลุ่มเลย นี่คือตอนครับตอนอื่น ตอนนี้ผมจะให้ดูนะครับ จะมี Black Panther ที่เป็นคนอื่น และมี Black Panther อีกโลกคู่ขนานที่ได้โดนจับตัวขึ้นไป จะมี แคป ตาตาอเมริกาเป็นผู้หญิงเป็นแฟนของตาตาอเมริกาในภาคแรกที่อยู่เป็นคนแสดงจริงนะครับแต่มีทอมาด้วยนะครับบอกให้นะครับแต่มีวอเซอร์ที่จะเป็นหัวหน้าเป็นคนตั้งกลุ่มขึ้นมาเลยมี ชื่อว่าด็อกเตอร์สเตนเป็นหัวหน้าใหญ่ที่สุด แล้วผู้คนจะรู้ไหมว่า ในตอนใกล้จะจบอะ คือ มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ผมไปดูมันเร็วอะ คือจะชนะกันทุกคนเลยยกเว้น แบ็ควิโอที่ได้กลับ จักรวาลไปจักรวาลอื่นมาช่วยทุกคนในตอน เป็นเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะจะเป็นตอนนี้ ใช่ นี่แหละ พวกคนจะมาดูฉากนี้กันเลยนะจะเป็นฉากตอนที่ไปอยู่ในนั้นนะครับ หาดูได้นะ น่าดูกันเลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับดูกันดูฉากนี้เอาไว้นะครับ เพราะว่าผมไปดูมาแล้วนะครับ เพิ่งดูไปแล้วนะครับดีพาไป2 นาทีแล้ว ใช่ดูไอ้ภาคนี้นี่แหละ ที่ผมเพิ่งเห็น พวกคุณจะเห็นหนังเรื่องนี้มาด้วย จะมีวอเซอร์มาดูด้วยนะครับ ผมจะดูกิตตัวเตะหน้าแบบเนี้ย ที่จริงไอ้เบวิโรเรโลคู่ขนาดอันเนี้ย ได้ตายไปแล้ว ใช่ มันตายไปแล้ว พูดจริงไปหาดูได้ แล้วไปหาดู spoil ได้ เพราะว่ามันตายไปแล้ว ตายไปตั้งนานแล้ว คนจีนเห็นคนแสดงจริงนั่นก็ Black Widow ที่ได้ตายอีกครั้งแล้วมาแสดงอีกครั้งในเรื่องของ Black Widow ของส่วนตัวของตัวเองนะครับ ดูหาดูกันได้นะครับ แค่นี้นะครับขอบคุณนะครับที่มาอยู่ที่คลิปนี้กันเลยนะครับ